วันนี้เมื่อหลายปีมาแล้วบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองก็จะพาเด็กๆเนี่ยไปเที่ยว
ฮะ
ฮะ
หลายปีมาแล้ว วันนี้เขาก็พาเที่ยว
ก็พูดถึงเมื่อก่อนไงก็หลายปีมาแล้วไง
เดี๋ยวนี้เขาไม่พาเที่ยวเหรอ
วันนี้เที่ยวปะก็ไปเหมือนกัน พ่อแม่ก็จะพาเด็กๆไปเที่ยวในวันนี้
วันเด็กเนี่ยนะ
ฮะ
ยิ่งเวลาล่วงเลยจนถึงปี 2567 เนี่ยนะยิ่งห่างไกลออกไปมากทุกทีทุกทีทุกที แล้วก็ลูกก็ไม่มีหลานเขาก็อยู่กับพ่อแม่เขา
ก็เป็นเรื่องของเด็กๆเขาไปนะฮะ
เป็นวันที่ไม่เกี่ยวกับเราเลยพี่
นะ ทีนี้ข่าววันนี้โอ้โหนี่ข่าวนี่ใหญ่นะ ข่าวใหญ่ นะเป็นเช้าวันเสาร์ที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่ง คณะกรรมาธิการตำรวจไปตรวจสอบนะฮะการทำงานของโรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
เมื่อวานนี้บอกว่าจะไม่มีโอกาสขึ้นไปชั้น 14 นะ
แต่ได้ขึ้นนะ
ได้ขึ้นไป
ขึ้นไปแล้ว
ชั้น 14 แต่ให้ดูห่างๆเห็นอยู่นะครับเนี่ยประตูเข้าไปข้างในเนี่ยไม่ได้มีการล็อก
ค่ะ
คนเข้าออกตามปกติ
อารมณ์คือออกจากลิฟต์แล้วก็ได้เห็นตรงนี้แล้วหยุดแค่นี้เลย
ใช่ ได้เห็นแต่ไม่เห็นคนอยู่ในห้อง
แล้วก็ลง ค่ะ
นี่เรื่องหนึ่ง นะเรื่องที่สองเรื่องของ DSI ได้ส่งชื่อ2อดีตรัฐมนตรี และก็ ข้าราชการระดับสูงของกระทรวง2คนรวม4คนไปให้ปปช.ดำเนินคดีเนื่องจากว่าไปเรียกค่าดำเนินการกับแรงงานไทย
ค่ะ
นะฮะไปกินหัวคิวเป็นเงินทั้งหมด36ล้านบาท เมื่อวานนี้คุณสุชาติชมกลิ่นออกมา แสดงความบริสุทธิ์ใจ ปฏิเสธไม่เกี่ยวข้องและจะฟ้อง DSI ด้วย
ควันออกหูเลย
ใช่ใช่ใช่
โกรธเลยควันออกหูเลยบอกว่า DSI เนี่ยมีหน้าที่แค่ส่งเรื่องปปช.ให้ปปช.
ใช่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  ใช่
เนี่ยก็จะเรียกใครไปคุยก็ว่ากันไปไม่ใช่มาออกสื่อเอาผลงานเข้าตัวเองแล้วก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ใช่นะครับอีกข่าวหนึ่งมีการบุกยึดทรัพย์สินต่างๆเนี่ยเยอะแยะเลยประเภทการพนันออนไลน์
อืม
นะฮะและก็อีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับอดีตรัฐมนตรีคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
ค่ะ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับก็ออกมาแถลงเหมือนกันบอกว่ากรณีที่ว่าเอ๊ะ นะครับเนี่ย9ใช่ไหมไอ้หมูเถื่อนเนี่ย เกี่ยวข้องกันหรือเปล่าเพราะว่าไปใช้นามสกุลพี่ชายอะไรต่างๆที่ว่านี้ออกมาแถลงแล้วเห็นไหม
อืมอืม ค่ะ
นะครับเวลาหนามมันลดเนี่ย ตอมันก็เริ่มผุดใช่ป่ะใช่ป่ะ
<laughs> ค่ะค่ะ
เนี่ยหนามลดเนี่ยตอมันเริ่มผุดนะ มันจะผุดมาอีกกี่ตอก็ต้องติดตามดูกันต่อไป
ค่ะ
แต่ว่าต่อไปนี้อ้าวดูวันเด็กหน่อยนะไหนๆก็เป็นวันของเด็กแล้วมีวันผู้ใหญ่มีวันพระมีวันเจ้าวันของเด็กก็มีเหมือนกันที่คลองใหญ่จังหวัดตราดอบต.คลองใหญ่จัดเต็มสูบเลยสวมชุดซูเปอร์ฮีโร่มอบของขวัญวันเด็กแห่งชาติและก็ให้ทหารเนี่ยโชว์ยุทธวิธีการรบเด็กเนี่ยตื่นเต้น นี่เห็นไหมเนี่ยซูเปอร์ฮีโร่เลยนะนี่เป็นคณะผู้บริหารของอบต.คลองใหญ่ร่วมกันแต่งชุดยอดมนุษย์ขวัญใจของเด็กๆเขานะครับ จัดกิจกรรมวันเด็กประจำปี 67 นี่แหละที่สนามกีฬาอบต.คลองใหญ่มีการแจกของรางวัลมากมายเด็กนี่ชอบมากเลยคือวันนี้เด็กจะต้องเอาถุงผ้าหลายๆถุงนี่นะฮะไปเตรียมของใส่ของขวัญแล้วก็เชิญพี่ทหารเนี่ยนะครับเนี่ยฮะทหารหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินที่ 182 มาแสดงยุทธวิธีการฝึกนี่นะฮะนำอาวุธเนี่ยมาทำการจัดแสดงสร้างสีสันสร้างความตื่นเต้นสร้างความคึกคักให้กับเด็กและผู้ปกครองที่ไปชมกันอย่างมากเลย นี่จังหวัดตราดนะคลองใหญ่ ไปที่อู่ทองสุพรรณบุรีหน่อยเหมือนกันเลยผอ.โรงเรียนอนุบาลบ้านท่าพญาจักรก็สวมชุดเขาเรียกอะไรคุณหยก
ค่ะ
เฮอร์ไมโอนี่ นี่
เป็นชุดแม่มด
เฮอร์ไมโอนี่
ในเรื่อง แฮร์รี่พอตเตอร์
นี่นั่งสอนบิ๊กไบค์ซานต้าทำเซอร์ไพรส์ เด็กนักเรียนที่ไปรออยู่ 1,000 กว่าคนนะฮะเซอร์ไพรส์เลยเนี่ยจัดมาเด็กๆก็สวมชุดอุ้ยดูสิการ์ตูนเนี่ยเพียบเลยนะครูต่างๆเนี่ยสนุกมากเลย จัดกิจกรรมเนี่ยเก้าอี้ดนตรีเหยียบลูกโป่งวิ่งซูเปอร์แมนวิ่งตะขาบกินวิบากเนี่ยเด็กก็ได้ของรางวัลไปทั้งครูนักเรียนก็สนุกกันแบบนี้ นี่เอา มาที่บ้านหม้อสระบุรี นี่นะครับเหมือนกันเลยนะโรงเรียนบ้านครัวนี่นะฮะมีการจัดงานวันเด็กไม่ธรรมดาเหมือนกัน เอาเต้นนะแข่งขันตำส้มตำตำบักหุงนี่แหละนะออกลีลาสะบัดเลยนี่เด็กๆก็สะบัดสะบิ้งเหมือนกันนะเต้นไปตำไปนะกรรมการตัดสินลำบากเพราะว่าเต้นดีทั้งนั้นเลยนี่ชุดเสื้อมากระแลง นี่ก็เอาใส่ไปนะสุดท้ายอ้าว ก็เต้นดี ตัดสินไม่ได้ชิมดีกว่าอ้าวก็ชิมกันตัดสินนะฮะนี่จะอร่อยแค่ไหนนะปรากฏก็ว่าเนี่ยหลายคนก็ได้รางวัลนะแต่ว่าขากลับบ้านลืมรางวัลฮะนี่ต้องย้อนกลับมาหนูลืมค่ะ นี่ก็ได้รางวัลไปนะครับ ไปทางเหนือกันหน่อยพิษณุโลกท่านผู้ชมฮะเนี่ยฮะที่ร้านบ้านไอติมหรือโรงงานไอศครีมตาเครื่องบินอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะนี่หลังจากที่หน่วยงานภาครัฐต่างๆเอกชนพากันสั่งจองไอศครีมสำหรับการไปจัดงานวันเด็กเนี่ยนะฮะคนงานต้องเร่งมือนะ นี่ปกติเนี่ยเคยผลิตเนี่ยสมมติว่าเคยผลิต 200-300 แท่งเนี่ยนะฮะโอ้โหต้องผลิตเป็นพันๆแท่งนะเพื่อให้ทันกับลูกค้าที่มาสั่ง นางประทีปวาสนาดิลกนี่นะฮะเจ้าของร้านบอกว่าวันนี้วันเด็กปีนี้เนี่ยไอศครีมโบราณที่มีอายุกว่า 60 ปีเนี่ยอยู่คู่กับพิษณุโลกมานานเนี่ยนะฮะยังได้รับความนิยมจากบรรดาลูกค้าเพราะความรสชาติดีเห็นไหมคุณหยกโอ้โหเนี่ย
เพียบเลย
เป็นตั้งๆเลยนะเนี่ยเป็นตั้งๆเลย
ค่ะ นี่คือห้องแช่แข็งของเขานะ
ใช่ นี่ฮะกินแบบนี้ฮะในพื้นที่ก็สั่งนอกพื้นที่ก็สั่งผลิตเนี่ยแทบไม่ทันเลยนะเขามาจองกันล่วงหน้า ร้านเนี่ยนะฮะแม้ว่าจะเป็นวันเด็กแบบนี้นะครับขายดีแต่ก็ยังคงราคาเดิมนะไม่ขึ้นราคาแม้ว่าต้นทุนมันจะสูงแต่ว่าก็เอาให้เด็กให้ลูกให้หลานกินก็ถือว่าทำบุญไปแล้วเอาแต่พองามว่าอย่างนั้นเอา ไปต่อที่โคราชกันหน่อยโคราชบ้านเองบ้านผมนี่นะ นครราชสีมาอบต.ทับสวายอำเภอห้วยแถลงก็จัดงานวันเด็กเป็นการจัดงานแบบสืบสานประเพณีวัฒนธรรมมีผู้ปกครองนะฮะซึ่งก็เป็นหมอแคนนะนี่มาเป่าแคนนะฮะเป่าแคนนะฮะครูนักเรียน นี่ก็รำเขาเรียกว่าเป็นการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมภาคอีสานนักเรียนก็ออกร่ายรำตามจังหวะเสียงแคนอย่างสนุกสนานไม่ต้องมีตึ้มตั้มตึ้มตั้มแค่เสียงแคนก็แหมนี่หนูน้อยคนนี้เป็นไงเต็มที่เหมือนกันนี่นะฮะบอกว่าเนี่ยเวลาเข้าแถวรับของนี่นะเนี่ยเข้าแถวเอาแถวนี่คิวยาวมากเลยนี่เอามาบางจังหวัดให้ท่านชมนะครับบรรยากาศของเด็กๆเขาส่วนเราผู้ใหญ่ก็ดูด้วยความปลาบปลื้มใจ
ไม่มีโรงเรียนที่สิงห์บุรีเหรอเมื่อวานนี้เนี่ยน้องๆเขาจัดกิจกรรมวันเด็กแล้วเขาก็แต่งชุดอาชีพในฝัน
คือ เหรอ
ผมก็แต่งเป็นหมอเป็นตำรวจเป็นพยาบาลอะไรก็ว่าไปแล้วก็มีน้องคนหนึ่งที่สิงห์บุรีแต่ง ใส่ชุดสูทพี่แล้วก็ถุงเท้าข้างหนึ่งสีอะไรนะเดี๋ยวนะขอดูก่อน
แดงๆอ่ะเหรอ
ถุงเท้าข้างหนึ่งสี เป็นสีอ่ะพี่
หลายสีว่างั้นเถอะ
หลายสีข้างหนึ่งเหลืองข้างหนึ่งแดงหรืออะไรสักอย่างประมาณนี้
บ่งบอกถึง
บ่งบอกถึงว่าเนี่ยคืออาชีพในฝัน
อ๋อคืออาชีพเหรอ
แล้วก็นั่งท่าแบบไขว่ห้างด้วย พี่แบ๊ดนึกออกไหม
อ๋อนายกเศรษฐาสิ
นั่นแหละพี่แป๊ดถูกต้องค่ะถูกต้องได้หนึ่งคะแนนได้หนึ่งคะแนนไม่พอแค่นั้นมีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
นายกเศรษฐาสิ
ใส่ชุดสีชมพูยืนอยู่ข้างๆใส่ชุดสีชมพูที่แบบเป็นชุดราตรีกรุยกรายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าชุดราตรีนี้อาชีพอะไร
สีชมพู สีชมพู
แต่ยืนข้างๆน้องคนแรก
กุยกลาย
อ่ะพี่แป๊ดไทย
สีชมพูกุยกลาย
สีชมพูกรุยกรายติ๊กตอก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 ปึ้งน้องบอก
นึกไม่ออกละ
อาชีพในฝันคือเป็นเมียนายก
<laughs> เป็นเมียนายก
เป็นภริยานายกแล้วไปยืนอยู่ข้างๆน้องถุงเท้าสีๆนั่นแหละ
เอา มีแรงบันดาลใจนะ
มีแรงบันดาลใจเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าถ้าอยากเป็นภริยานายกเนี่ยเป็นคุณหมอนะคะ
โอ้ ไม่มีผิดเด็กๆคิดไปเถอะนะฮะไม่มีผิดหรอกโลก
ค่ะ
คิดแบบไหนคิดอย่างไรทำอย่างไรทำไปเลย
ค่ะ
ไม่มีผิดอยู่ที่ความคิดของเรา
เดี๋ยวให้ตู่หาให้อยู่ที่สิงห์บุรี
ครับเดี๋ยว ก่อนจะไปข่าวต่อไปเนี่ยผมดูหน้าหยกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ทำไมคะพี่
ไปนอนทับอะไรมาเนี่ย ฮะ
<laughs> จริงเหรอคะ
เหมือนกับว่าเนี่ยเพิ่งจะตื่นมาไปนอนทับหมอนอะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นรอยอยู่ที่บริเวณหน้าเนี่ย
จริงเหรอคะพี่
ใช่ขวาเนี่ย
อ๋อ นอนตะแคง <laughs>
<laughs>
พี่แบ๊รู้หมดเลยคนเขารู้เลยว่านอนตะแคงขวา
รู้รู้ ฮะ